หนึ่งพันไม่พอเที่ยวลำปาง EP สี่ หลังจากไปเมาแอะแอะจนใช้เงินไปเกือบประมาณพันกว่า อาหารหลักที่ทำให้พวกกูมีชีวิตรอดยันเย็นก็คือข้าวเช้าโรงแรม เพราะหลังจากนี้จะบำเพ็ญเพียรพยายามโดยกินข้าวแค่ สอง มื้อ โดยตั้งงบกับเพื่อนใหม่โดยใช้งบแค่ สองพัน แต่ไม่เกิน สาม
สวัสดีครับนี้วันที่ สิบเจ็ดเราจะกลับกันแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องเที่ยวกันก่อนตอนช่วงบ่าย
เจ็ด ต้องยอมรับว่า ขนส่งลำปางมันไม่ค่อยสะดวกกับนักท่องเที่ยวเท่าไหร่ มันต้องเหมา
อืม
เพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวมีชื่อเสียงลำปางส่วนมากจะอยู่นอกเมือง ช่วงทริปนี้ก็เก็บในเมืองเยอะที่สุดว่าที่ในเมืองมีอะไรน่าเที่ยวบ้างวะ
เก็บในเมือง
ดูการเป็นอยู่ไปดูบ้านเมืองลำปางบอกว่าเมืองเป็นเมืองที่ไม่หมุนไปตามเวลาแต่ว่าส่วนมากวันนี้จะเป็นการเดินล้วนๆ
บ้านเมือง เดี๋ยวเดี๋ยวกูวางแผนไว้ว่ากูจะเที่ยวคนเดียวบ้างไม่ต้องหวังพึ่งโชคชะตาเหี้ยทั้งนั้น
เออไม่ต้องหวังพึ่งเพื่อนดีกว่าคำนี้ดีกว่าไม่ลองเที่ยวแบบไม่มีกูดูสักครั้งเลยเหมือนมึงจะแบบเปิดประสบการณ์การพูดคุยกับคนอื่นบ้าง
เพราะทริปนี้กูก็ไม่ได้พูดอะไรเลยไม่ค่อยได้คุยกับคนเท่าไหร่
ไอ้ดอนไม่ค่อยได้คุยกับคนแล้วก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรด้วย
เออไม่ค่อยทำอะไร
แต่ว่าจะเป็นกูมากกว่าที่แบบว่าหาที่เที่ยว
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะลงละไป สิบเอ็ดโมงสี่หกออกจากห้องครับผม
Let's go
ล็อก
อืมเราล็อกไปแล้วอ่ะ
เกือบเท่แล้ว
ไม่ได้มา
ที่ไปคืออะไรนะ
ตรงยาว
เดินยาวๆสองจุดหนึ่งกิโล
ได้สองจุดหนึ่งกิโล ใช่
เดิมโอเค let's go ภาพกูแบบแต่งตัวเหี้ยเนี่ยกับสภาพแม่งแม่งคนธรรมดาเหี้ยเลย
เอาไอ้เหี้ยไอ้กูเป็นตัวเหี้ยอะไรอะ
ของ ของกูเหมือนแบบ ไอสัตว์ ต้องฉุดฉาดด้วยนะไม่ฉุดฉาดไม่ใช่แนวอย่างตัวไม่แพงไม่มีแรงเดินหลักๆที่เห็นได้ชัดเลยคือตอนก่อนประมาณเที่ยงเที่ยงนี่คือร้านไม่ค่อยเปิดเลยอาจจะเป็นเพราะว่าอยู่ในช่วงเอออาจจะเป็นเพราะว่าสุดสัปดาห์เสาร์อาทิตย์
สัปดาห์ แล้ววันนี้วันอาทิตย์ด้วย
ใช่อันนี้วันอาทิตย์ก็เลย
วันพักผ่อน
เนี่ยข้างหน้าไม่มีแทบไม่มีร้านไหนเปิดเลยเดี๋ยวแวะบขสกันก่อนไปเอาตั๋วก่อนก่อน
ซึ่งพวกกูก็ได้มีการเดินไปจองรถทัวร์กันเป็นที่เรียบร้อย โดยใช้เงินไปที่ ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท โดยสรุปตอนนี้ก็คือเหลือเฟือยังไม่ถึง สองพัน ทำไมไม่นั่งรถไฟแล้วอ่ะพี่ ใครจะนั่งก็นั่งเลยกู say no แล้ว ขอตะบะแตกและได้รู้จักคำว่าเที่ยวสักหน่อย แต่ยังคงใช้ขาเดินเที่ยวเหมือนเดิม
ก็จองตั๋วเรียบร้อย
รถมาสองทุ่มสิบห้าก็เดี๋ยวมาสักประมาณทุ่มครึ่งนั่นแหละมาซื้อของซื้อของเพราะว่ามีเซเว่นอยู่ตรงนี้อะไรจะหายก็ได้ผมว่ากูหายไม่ได้
รถมาสองทุ่มห้า เดินกันต่อตอนแรกว่าจะไปนั่งรถไปไม่เอาดีกว่า
จริงก็แบบเขาเขาก็ใจดีนะเออเขาก็เรียกทุกคนก็แบบไอ้หนุ่มไปนี่ไหมต้องเมาก็ได้แต่ว่าแต่ว่าเราก็แบบ
ใจดีใจดี ไม่หรอกมึงเห็นสภาพเราแต่งตัวไอ้สัส
โคตรเรียกทุกคนกระเป๋าเอ่ยหมวกเอ่ยการแต่งตัว
ดูเออ หมวก โคตรร้อนเลยสัตว์ชนะ
まだあったこれは太陽とここ好きなこれはさっきの景色なこと
โมสมันเซ็งเนี่ย
それ不是不这个的，是不打他แถบจะมาถาพอไอ้เหี้ยเหนื่อยว่ะไอ้แต่พูดไทยไอ้เหี้ย
อ๋อสเนี่ย
Oh it's very hot.
อ๋อสี่เด้
Thailand is so hot.
อิสมองของเรามิงซิงเนาะ
I think we in the hell. ที่นี่ประเทศไทยประเทศไทยร้อนมากเลยค่ะตอนนี้เราเดินมาเรื่อยๆก็ค่อนข้างจะเป็นระวังรถระวังรถ
เดินมาเรื่อยๆ เฮ้ยระวังรถระวังรถระวัง
sorry
sorry sorry sorry ทำ
ค่อนข้างจะระวังรถ Hi Hi เด็กฝรั่งมาละต้องการดูคน
โอเคซัม
backpack เหรอ นี่กูพูดเฮียอะไรอยู่เนี่ยไอ้ลานสนุกเกอร์แต่แทงสนุกไหม
สนุกเหรอ แทงสนุกก็ดีเหมือนกันนะเย็นๆตอน
เออแต่ไม่ได้แทงนานแล้วเดี๋ยวคนเขาดาวว่าแทงกา
อยากโยนโบลิ่งที่นี่ลำปางจังเลย
โยนโบลิ่ง
โยนโบลิ่ง
ไอสัตว์มึงไปเมเจอร์ก็ได้มึงกลับรังสิตแล้วไปเมเจอร์ก็ได้เฮียมีโบลิ่งมึงโยนบอกเด็กคนนั้นว่ามันไม่มีหรอกเทวดาและปีเตอร์แพนบินพางไปเนเวอร์แลนด์เดี๋ยวโตมามึงก็ต้องมาทำงานงกๆมันกูนี่แหละไอสัตว์นี่เดินถึงไหนแล้วเนี่ยร้อนชิบหายเลยรถไอติมวอลง
เหรอ เดี๋ยวแดกแดกไอติมมา
ทำไมมันดูร้อนจังเลยมาดูพยากรณ์อากาศยังบอกว่าตอนเที่ยงมีเมฆเลยในเมฆมึงในเมฆวะ
ไอ้ยังไม่เห็นเมฆเลย
ก็รู้แหละคำว่าพยากรณ์มันคือการแบบคาดเดาโดยแบบว่าดูจากหลักการทางวิทยาศาสตร์อาจจะมีผิดพลาดบ้างแต่ช่วยอย่าเพิ่งผิดพลาดวันนี้ได้ไหม
เออ มีเมฆให้กูสักก้อนก็ได้ไม่มันบังแดดให้กูเนี่ยไอ้เหี้ย
ตัวจะแตกแดกได้นะไอ้เหี้ยร้านนวดบ้านสุขใจ
ทำไมร้านนวดเหมือนร้านสังคโลกเลย
เออเออเออ เออมันเป็นการแสดงเป็นการแสดงไว้ดูว่าลำบาก
แดง ใช่ใช่จริงมันไม่เหนื่อยเลย
ความจริงอะกูไม่มันความจริงมันไม่เหนื่อยอากาศอะดีเย็นสบายมันดูสภาพกูดิอากาศมันดีเย็นสบายจริงๆอะถอดหมวกเดินได้ใส่หมวกไว้เพราะว่าแบบบางไงก็เลยใส่หมวกปิดผมบางจริงๆอากาศไม่ได้ร้อนขนาดนั้น
เย็นเย็น เย็นเย็น ใช่ใช่ไม่ได้ร้อนไม่ร้อนดูเหงื่อ
เออเดินมาแบบไม่มีเหงื่อสักหยดคือแบบว่าเย็นสบายมากเลยเนี่ยช่วงนี้ช่วงนี้เที่ยงเนี่ยกำลังเป็นแดดไอเย็นเลยพอตอนนั้นไม่มีเมฆแต่ถ้าผ่านอีกสักพักยังไม่มีเมฆอยู่มันไม่น่าใช่ไอเย็นแล้วแค่ไอสัตว์เลยไอ้เหี้ยไอสัตว์ยังไม่มีเมฆให้กูจริงเหรอถ้าเจอรถเป็นน้ำตกพี่เหมาเท่าไหร่อะสองร้อยน้องไปปะ
อืม ไป
สามร้อยน้อง
อ่ะคิดคิดขอ สามร้อยอ่ะได้ได้ไปไปไปถ้าห้าร้อยอ่ะไม่ต้องคุยกับกูเลยกูเดินไปก็ได้
มามา สองร้อยได้ไหมพี่สองร้อยได้ป่ะอ่ะสองร้อยได้ไหมไปกลับร้อยหนึ่งได้ป่ะก็จะเป็นไทยไฟระหว่างกูกับคนขับคนขับบริษัทต่อเป็นผักสดเลยที่มันไม่ได้ร้อนขนาดนั้นมันเป็นร้อนแบบเลเวลที่แบบ สบายอ่ะยังไหวอ่ะ
สบาย
คือแบบอุ้ยใช้ชีวิตสบายเลยอ่ะ
ดม ดมอย่าดมนะ
หงไทยช่วยคุณได้เสมอ
เออ
ของดีเมืองไทยยาดมหงไทยแน่เอาหาวะจริงๆไม่กล้าทำหรอกไอ้เนี่ยเดี๋ยวเขาว่าเพราะเดี๋ยวเหมือนคนขับถาม where you wanna go น้ำโทงชาซอนเอา what what น้ำโทงชาซอน what what น้ำตกแค่ซ้อนนะพี่น้ำตกอะไรก็ได้ตกแบบไหนอ่ะเอาให้กูโดดได้ที่กูสามารถโดดตู้มไปเล่นได้
ห้าร้อยน้อง
ร้อยหนึ่งได้ปะ
ต่อเยอะอย่างไรไอ้เหี้ยต่อเยอะอย่างไรน้องพี่ขอสองร้อยได้ไหม
เอามี สองร้อยผมได้อะไรบ้างพี่
ร้อยเดี๋ยวพี่พาไปส่งยันน้ำตกเลย
ได้เลยเอาผมกลับด้วยดิไอ้ไอ้ส่งอ่ะพี่ต้องทำอยู่แล้วผมกลับด้วยขากลับส่งไหนน้องส่งบขสพี่บขสลำปางบขสด้วยบึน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 แล้วกูว่าไทยไฟกันเฮ้ยโดเบอร์แมน
ก็คือ โอ้เหี้ย
โดเบอร์แมนโดเบอร์แมนเฮ้ยรอรอรอมากรอมากรอมาก โคตรหล่อเลยเฮีย
รอรอรอ
หมาหล่อสัตว์
มันจ้องจะเล่นกูอยู่เนี่ย
เออโดเบอร์แมนจ้องจะเล่นคุณ
เมื่อกี้มันโดดมาทำไงวะ
น่าจะสองหนึ่งน่าจะไหว
ไม่ไหวไอ้สัตว์
มึงอย่าไปกลัวโดเบอร์แมนเป็นแค่หมาที่ขึ้นชื่อว่าฟันคมที่สุดในบรรดาหมาทั้งหมดกลัวกลัวเด็ใครจะไม่กลัวบ้า
ถึงแล้วครับ วัด วัดศรีชุม
กูว่า กูว่าถ้าพระอาทิตย์ตกอะภาพน่าจะสวยกับต้นโพขอให้การเดินทางครั้งนี้ร่มเย็นขึ้นมากกว่านี้นะครับขอให้พวกผมได้ไปเที่ยวน้ำตกในราคาถูกด้วยครับ เรามาหาทางไปน้ำตกกันดีกว่า ไปให้ได้
อืมจะไปให้ได้นี่ต่อไปนะเดี๋ยว เราไปเดินเฉียดสองแถวกันให้เขาเรียกเราจะไปน้ำตกได้ไหม
อารีบ้านกล้วย อ๋อ แสดงว่าแถวนี้มันราชภัฏแน่ๆเลย มัน feel แบบเด็กราชภัฏเนาะ ครับผมคนไทยครับพี่
อ่าแค่เขานึกว่าเราเป็นคนญี่ปุ่นจริงเลยกูบอกแล้วทรงกูได้
โอ้ยป่ะ私好きなこと
โอ้โซโซคิวโซคิวเด้
はいจะมาต่อวาชิวะ
คิว
はいจะมาต่อวาชิวะเฟรมครับผมคนไทยครับผมครับ แล้ว let's let's go
คิดว่าจะเดินไปไหนสรุป
พี่ก็จะเดินหาคือกูเห็นรถคันนึงที่แม่งเขียนว่าน้ำตกไปน้ำตกไอ้ที่มันผ่านตาไปคันนึงอ่ะแล้วกูคิดว่ามันต้องมีเว้ยนี่เราอยู่พหลโยธินเหรอเนี่ยแสดงว่าแม่งมีขึ้นตรงไหนก็ไม่รู้ไปตรงไหนก็ไม่รู้
ใช่
อยากกลับไปเป็นเด็กนักเรียนมันสบายแค่ตื่นเช้ามาเรียนไปหาเพื่อนที่โรงเรียนไปเล่นไหนดีวะน้ำตกเหรอ
ไงมึงขอพรไปแล้วว่าน้ำตกภาพตอนนี้มันก็เหมือนเล่นน้ำตกอยู่นะ
ถนนสายวัฒนธรรมไปไหมเที่ยวตามป้ายอ่ะ
เดี๋ยวตามป้ายแล้ว
นี่สุดยอดในความ local every
local จริง
local ศาลหลักเมืองสถานีรถม้าตลาดหลักเมืองเรากำลังจะเดินไปจนถึงไอ้เนี่ยไอ้ตลาดคนเดินกาดกองต้าวันนั้นอ่ะเดินกลับมาที่เดิม
เราเดินกลับมาจุดเริ่มต้น
ไม่ใช่เดินกลับมาจุดเริ่มต้นเราเดินมาจุดที่เรามาเมื่อวานกัน
ใช่ซึ่งทำให้รู้ว่าเราก็เดินมาได้ใช่ไหม
แล้ว รถเหลืองเรียกแล้วลองต่อราคาดูดีกว่าอยากรู้เหมือนกันว่าจะไฟได้เท่าไหร่
อืมใช่
ใช่ส่วนมากอยู่นอกเมือง
และเพราะว่าอากาศมันร้อนมากพวกกูก็เลยมีแผนว่าจะไปเล่นน้ำตกกัน โดยพวกกูก็ถามคุณลุงที่เขาขับรถรอบเวียงอ่ะเขาก็แนะนำว่าไปเล่นน้ำที่นี่สิโอ้ยหนูเอ้ยคนเต็มเลยที่นี่อ่ะ
คือลุงเขาบอกว่าน้ำตกอยู่ตรงสถานีรถไฟ เออ
ช็อกกูช็อกก่อนเพราะว่ากูลงไปจากสถานีรถไฟ
ช็อก ช็อกเพราะว่ากูเพิ่งเดินมาจากสถานีรถไฟไอ้เหี้ย
แล้วมันไม่กูไม่เห็นเลยเลยแต่เราไม่เคยเดินมาเดินตรงนั้นเนาะ
เออ เออ
ถ้าเจอพญานาคคือรีบขำเลยนะ
เออ
แบบ
ถ้าเจอพญานาคอีกรอบนึงนะ
กูเห็นเมื่อกี้รอบแล้ว
<laughs> กูเจอจะจะเป็นบ้านกูอยู่แล้วไอ้เหี้ย
อืมแต่เข้าใจได้เจ็บถ้าเป็นพันนะแจ้ซ้อนมันไกล
อืม พันหนึ่งใครใครไหวก็ไปเลยกูไม่ไหว
ถ้ามากันหลายคนอะเหมาไปพันหนึ่งโอเคนะ
เออ เออโอเค
มาสี่เอ้ยมาแบบห้าหกคนอะ
เออ
เนาะ
เออ
คนละประมาณสองร้อยนิดๆสองร้อยไปถึงไม่ถึงสองร้อยเลยถ้ามาห้าหกคนห้าคนอะสองร้อย
ใช่ อืมใช่ ใช่
ก็ไม่แย่
แต่ติดตรงที่ว่ามันเราไม่มีคนเยอะขนาดนั้นไม่มีใครว่างเลย
พันหนึ่งกูว่าน่าจะราคาไปกลับ
อืม
แต่ก็ดีเนาะถ้าถ้ามันมีน้ำตกอยู่ตรงสถานีรถไฟนครลำปางจริงอะเรากลับบขสง่ายนะเว้ย
เออเราก็เดินขึ้นเลย
แล้วพอไปถึงตรงนั้นก็ <laughs> เดี๋ยวลุงแล้วเอาไอ้นุ่ม กลับมาแล้วแต่มันก็เกิดคำถามนะว่าแบบสภาพเมื่อวานพวกเราคือแบบไม่ได้นอนแต่แม่งไหวหมดเซียนเนอะพลังแฝงภายในทำไมมันไม่ขึ้นใน minimap วะหรือว่ามันเป็น unseen หรือว่าเป็นแค่อ่างเก็บน้ำ
ที่เดิมเลย
เอ้ย เฮ้ยลุงพาไปข้างในวะ
เออรถไฟคุณอุ้ย
ลุงพาไปข้างในวะ
เฮ้ยลุงพาเข้าไปข้างใน
นี่แล้วเมื่อคืนเราเดินไปนี่เราอาจจะเจอของดี
เออแต่ว่ามัน
หรือเปล่า
ใช่แต่ว่าเราเดินอีกนิดนึงเราถึงแล้วเว้ย
เออจริงเหรอวะเฮียไม่อยากเชื่อเลย
เออ
เอ้ยโอเคถ้าเลยมาอย่างนี้สามสิบก็
ก็โอเค
เออเออเออไม่แย่ถูกไปแหละเฮ้ยแถวนี้เฟี้ยวว่ะดอน
ได้ เออ
เฮ้ยเฟี้ยวว่ะ
เออมันเฟี้ยวจัดอะ
ไอ้เฮียเราไม่เดินมาวะ
ไอสัตว์แม่งอยู่ตรงหน้าเราแท้ๆ
เออเฮียมันเฟี้ยวว่ะ
แม่งแบบ
มีความฮิปสเตอร์หน่อยดูดิวัดเบิร์ดก็มีไอ้โง่เอ้ยแต่มันตื่นเต้นนะเว้ย
กูบอก เออตื่นเต้น
พอมันเจออย่างนี้มันตื่นเต้นแบบไอ้เหี้ยพูดตรงๆว่าช็อตเนี้ยถ้าไม่ต่อให้ไม่มีน้ำตกก็แบบ
เออไอ้เหี้ย ก็โอเคอะไอ้เหี้ย
เออ mood มันโอเคอารมณ์ความ local ความอะไรอ่ะลุงยังไปต่ออีกเหรอกูเริ่มรู้สึกว่าการเดินกลับไม่ใช่ทางออกแล้วอะลงมันไม่ใกล้เลยนะมันมันมันไม่ใกล้สถานีรถไฟเลยลุง
แต่ถ้าเดินเดินได้นะ
เออเย็นๆน่ะเนาะชิวๆน่ะเดินเลียบทางรถไฟไปเดี๋ยวกูถามลุงต่อให้
เออเย็นเย็นเย็นเออเย็นเย็นนะได้ อ่า ทำลงต่อ
เออ นี่ครับลุงหกสิบบาทเหรียญอาจจะเยอะหน่อยนะครับแล้วเดินไปทางไหนต่อครับลุงเดินเข้าไปข้างในเหรอครับเดินเดินไปไหนต่อ
เดินตรงไปเลย
เดินตรงไปได้เลยนะครับ โอเคได้
โอเคครับ
อ่าขอบคุณมากครับลุงโชคดีครับเฮ้ยดอน
ครับ ขอบคุณครับ ลุงบอกว่าใกล้ๆเดินเดินไปข้างหน้าถึงแล้ว
เดินลุงบอกว่าใกล้ๆกับสถานีรถไฟ
เออ
ลุงไกล
ไกล
แต่คิดว่าตอนเย็นน่าจะแบบเดินกลับสบายเฮ้ยดอน
กูว่าว่าเขาก็แวนๆมาแคมปิ้งแถวนี้กันแหละ
เออ
เออแต่ว่าที่ที่เราจะมาแคมปิ้งอ่ะเราเดินมาตรงนี้ก็ได้เออ
ไม่มาก็แต้มไม่ได้เพราะลืมเต็นท์
โอ้ เขาสร้างสะพานอยู่
นี่เป็นสวนรถไฟมันจะหามากเลยเว้ย
ใช่ไหม
ถ้าเกิดว่าแม่ค้าบอกว่าน้ำตกไม่มีนะลุง
แห้งหมดแล้วลูกนี่หน้าอะไรลูก
ดอนจะบอกนะคือน้ำตกลุงบอกว่าเดินลงไป
นี่เปล่าลุงบอกเดินลงไปนี่ถึงแล้วน้ำตก
ตรงนี้เป็นสะพานดำดอน
นี่ไงเฟรมไอสัตว์เขาเล่นน้ำตรงนี้กูรู้ละลุงแม่งหมายถึงอะไรเนี่ยเพราะว่ามันมีคนเล่นน้ำอยู่เว้ย
ใช่อันนี้เป็นแม่น้ำวัง
ก็ลุงเขาก็พูดถูกนะมึงบอกว่าอะไรอยากเล่นน้ำนี่ไง
ลุงบอกน้ำตกแม่วังลุงอันเนี้ยแม่น้ำไม่เป็นไรลุงอาจจะเข้าใจไปอย่างนั้นไปแล้วเราก็ไม่ถือโทษโกรธลุงเราเดินไปดูไหมยังไงขากลับเราก็เดินกลับมาอยู่ดีไม่ถือโทษโกรธลุงเราไม่รู้ลุงเขาอาจจะไม่รู้อาจจะผิดที่กูที่กูว่าอยากเล่นน้ำลุงลุงดูแม่น้ำด้วยลุงกูโดดไม่ได้มาถึงตอนแรกกูเงียหูฟังเลยรอฟังเสียงน้ำที่ตกจากที่สูงเงียบจังวะ
เออ เราไม่รู้ อยากเล่นน้ำ แต่มีคนเล่นนะสองสามคน
คือมันโดดได้ไหมอ่ะถามว่ากูโดดได้โดดได้อาบน้ำที่ไหนอ่ะมันน่าจะมาตอนเย็นๆมันน่าจะเย็นสบายเนี่ยเดินลงไปวัยรุ่นเล่นกันเต็มเลย
โดดได้ ลุงบอกมึงอย่างงี้เหรอ
เออที่นี่ก็ได้ใกล้ๆคนเล่นกันเต็มเลยลุงผมโดดได้กูการันตีเลยว่ากูกล้าโดดน้ำอย่างเงี้ยกล้าโดดกูอาบน้ำไหนอะลงไปแดดเรียกว่าเรียกว่าอร่อยเลยเรียกเวติมเลยแดดกูที่ว่าหูดีๆยังไม่ได้ยินเสียงน้ำเลยเรียกว่าแม่น้ำที่กำลังไหล
เออเรียกว่าแม่น้ำ
ไม่เป็นไรลุงไม่ผิด
เออถามว่ามีคนเล่นไหมมี
กูขอโทษที่กูตกเป็นทาสการโฆษณาเกินจริง
แต่เราก็บอกเขาถูกไงว่าเราอยากเล่นน้ำ
ใช่
เออลุงก็จัดให้กูเลย
แม่น้ำมองในแง่ดีคือเราก็เหมือนนั่งรถกลับมาตรงสถานีรถไฟทำให้เราได้รู้ว่า
มันมีที่แบบนี้ด้วย
มันมีเฮ้ยมูดมันดีเดี๋ยวพาไปดู
โคตรร้อนกี่องศาวะ
สามสิบแปด
ดวงอาทิตย์แม่งอยู่กลางหัวกูเลยแม่งร้อนกว่าเมื่อวานอีกวะเมื่อวานร้อนกว่า
คิดคิดว่าน่าจะร้อนกว่าเมื่อวาน
แต่ความพยายามในการเล่นน้ำของพวกกูก็ไม่มีที่สิ้นสุด เพราะว่าไอ้เฟรมเพื่อนรักมันหาสถานที่ที่น่าสนใจได้แล้ว
เยี่ยอย่างเหี้ยเลยสวนน้ำลำปางเดอะซี เจ็ดจุดสี่ กิโลนั่งรถไปเยอะการยี่สิบบาทสวนน้ำลำปางเดอะซีเหี้ยพาพวกกูอะ
สไลเดอร์ด้วย
เออสไลเดอร์
ไอ้ สไลเดอร์
อะไรก็ได้ให้กูเปียกยกเว้น
เออ
สวนน้ำลำปางอยู่ไกลมากถ้าเป็นสวนน้ำอันนี้ที่กูเลือกนะนั่งรถไปสามนาทีประมาณสิบเอ็ดกิโลอะไรก็ได้ให้ตัวกูเปียก
อะไรก็ได้ไปเราไปสวนน้ำกันดีกว่าเดินกันต่อ
น้ำหมวกหมวก เนี่ยถ้ามันล่มอย่างเงี้ยตลอดทางอะสบายแบบมี moment แบบว่าเปิดมาเจอคนรู้จักเอ้าเฟรมดอนไปไหนอ่ะเดินกำลังจะไปหาที่เที่ยวครับกลับคนนี้ครับเนี่ยกำลังจะไปน้ำตกพอดีจะไปด้วยไม่ไปครับไม่มีหรอกมันเป็นแบบ
ข้าวเหนียวเคี่ยว
impossible มันต้องมาเดินแก้ขยะผมไม่เข้าใจ ฮะ จะมาเดินแก้ขยะทำไมทริปนี้แม่งท้าทายขีดจำกัดเราสองคนที่เฮีย ถือว่าเป็นภูมิคุ้มกันรถติดรถตำรวจท่องเที่ยวอีกเหมือนผู้ต้องหาเลย
ถ้าเองติดไปกับพี่นะพี่พาไปนอนที่เย็นๆถึงแล้วไม่ไกลเนี่ย
ฟังไปอ่ะพี่นะกลับมาถึงอันนี้รถไฟละ ตะกะเดิมเว้ยคือขาไปอ่ะเราไม่รู้ว่าจุดมุ่งหมายมันอยู่ที่ไหน
ใช่ แต่ขากลับดูแล้วก็เร็ว
แต่พอเรารู้แล้วอ่ะ นั่งพักก่อน กูมีเคยหน้าตากูมีจุดมุ่งหมายอื่นด้วย
สถานีรถไฟนี่แหละ
จุดเริ่มต้นของพวกเรา
จุดเริ่มต้น
ของเมืองลำปาง
ซึ่งระยะทางมันก็ค่อนข้างไกลก็เลยกดแก๊ปกันไป และเรื่องที่น่าตลกอีกอย่างก็คือพี่ที่ขับแก๊ปคนนี้เขาเป็นตำรวจด้วย
จะติดรถตำรวจท่องเที่ยวไปด้วย
เพราะว่ากูดูจากชื่อแกจากสลิปโอนเงินน่ะสมพรปากจากเพื่อนกูเลยและแล้วพวกกูก็มาถึงกันแล้วกับสถานที่รวมตัวของเหล่าเด็กกุชชิเบลหมีน้อยโดยเต็มไปด้วยเหล่าเด็กแก๊งอายุไม่ถึงสิบขวบที่พร้อมจะเล่นกับคุณได้ทุกเมื่อ โอ้ดูนั่นสิพวกคุณเห็นในตาของเพื่อนผมไหมล่ะครับนั่นคือในตาของคนรักเด็กไงล่ะตัดมาที่กูน้ำตาจะไหลคนแบบเราเหมาะกับสถานที่แบบนี้ด้วยเหรอเนี่ยสารภาพตรงๆเลยว่าตอนนั้นอยากจะเจอสาวลำปางสักคนไม่มีนะใจผมสลายแล้วฮะมุงและในขณะที่กำลังสิ้นหวังอยู่นั้นกำลังใจจากเพื่อนกูก็บอกมาว่า
เย็นๆเด็กก็เหนื่อย
สรุปเด็กแม่งเล่นกับกูยันเย็นเลยเพราะว่าเด็กมันเรียกพี่ฮะพี่ฮะตั้งแต่บ่ายจนพวกกูจะกลับกันอยู่แล้ว
ไม่ได้ติดตอน
สภาพหลังจากเล่นสวนน้ำใช้คำว่าเป็นพี่เลี้ยงเด็กดีกว่าพอเด็กๆเข้ามาเล่น enjoy ไปอีกแบบทำให้รู้ว่า
ว่า
energy เราสู้เด็กไม่ได้ เด็กก็เหนื่อย
เราไม่ได้เก็บฟุตตอนเล่นน้ำกับเด็กมาเพราะว่าเรามีกันแค่สองคนและคือหลักๆคือกลัว
อืมเพราะว่า เราส่วนรวมนะก็ต้องให้เกียรติส่วนรวม
อืม
มันเป็นสถานที่แบบว่ายน้ำด้วย
ใช่
เออพ่อแม่พาลูกหลานมาเล่นเยอะ
ก็ค่าส่วนน้ำที่นี่ราคาคนละยี่สิบบาทคือน้ำตกแจ้ซ้อนที่พวกกูหวังไว้ตั้งแต่ อี พี แรกมันค่อนข้างไกลก็เลยไม่ได้ไปเพราะว่าจองรถทัวร์ไว้แล้วสุดยอดไปเลยนะครับเนี่ยวางแผนกันได้ดีมากเลยครับหลังจากนั้นพวกกูก็นั่งแก๊ปกลับไปที่ขนส่งลำปาง
ถึงบขสแล้วครับผม
อืม บขสแล้ว ตอนนี้ก็รอ
รอรถยาวๆไป
สองทุ่ม
สองทุ่มตอนนี้กี่โมง
รอเป็นสองชั่วโมง
สองชั่วโมง
เออตอนนี้หกโมง
คือคือจะบอกว่าไหนๆก็แบบมามามัวแต่นั่งเฉยๆแล้วก็ไม่ได้อะไรหรอกงั้นเราไปหาอย่างอื่นทำไหมสองชั่วโมงที่เหลือไม่รู้ว่าก่อนขึ้นรถอะหาอะไรทำเดินเดินเล่นแปดโล
ทำอะไร โอ้โหมึงเราเดินเล่นกันมาเท่าไหร่แล้วเราเดินเล่นกันมากี่โลแล้ว <laughs> ไปไหนอ่ะ
เออเดินแถวนั้นวนๆไปเดินในซอยไหมหาหาแบบอะไรแปลก
หาอะไรแปลกๆมันจะเป็นอะไรแปลกๆ
ๆแปลกๆเออหาอะไรแปลกๆกินอะไรแปลกๆไม่ไม่เอาเย็นตาโฟไม่เอาก๋วยเตี๋ยว
ไม่เอาอะไรที่เป็นเส้น
เออไม่เอาอะไรเป็นเส้นไม่ไม่อันนั้นไม่เอา
ขนมจีน อมตีนไหมอมอมตีนนี่โคตรแปลกคือมาอยากลองใช่ไหม
เออ
อ่าอะไรแปลกๆทำภายในสองชั่วโมงนี้
อืม
ไป
อืม
โดยแผนสุดท้ายของพวกกูที่ลำปางก็คือหาของกินที่แปลกที่สุดกิน แต่ถ้าอันไหนไม่แปลกจริงพวกกูก็ไม่กิน
หาข้าวกิน
เออหาอะไรแบบ
หาอะไรแปลกๆแดก
อะไรแปลกๆคือยังไงพริกหนุ่ม <laughs> ไม่ได้แปลกเลย
บ้านที่ดิน
รับปรึกษาปัญหาการเงิน
ปัญหาการเงินมีเยอะเลยอะ
แล้วปัญหาคืออะไรไม่มีตังค์ไงพี่
เมื่อย
ฮะ
เมื่อยแล้วไอ้เหี้ย
อ่ะ เป็นไง
เมื่อยแล้ว
มึงเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย
อยากฝากกระเป๋าที่ไหนมีจุดฝากกระเป๋าอะกูฝากตั้งแต่เริ่มทริปอะเฮ้ยกูว่าอันนี้หน้าปกได้
ฮะ
ว่าอันนี้หน้าปกได้
ฮะ
อันนี้หน้าปกได้ โอเค ห้าวิห้าวิร้านเหี้ยอะไรเนี่ย
คาราโอเกะ ไอ้ดอนมันคาราโอเกะนะเพื่อน
น่าสนใจอะ
ฮะ
ร้องเพลงสักเพลงอะสักเพลงอะ
มึงจะเอาเหรอ ไม่รู้แล้วแต่มึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้สัตว์มีแต่ป้า อ๋อตอนนี้มันทะลุได้
ใช่ ก็เราเดินเลยนอนนี่อยู่
อ๋อ
New The Star
อืม
จะพากูเข้าคาราโอเกะ เฮ้ยเดินมาข้างหน้าไม่เลยนะเว้ยจำได้ป่ะ
เออจำได้จำได้
เราเคยเดินไปแล้ว เออ ไม่มีอะไรกินแล้วด้วย
ไม่มีอะไรกินเลยเออ
ทำได้แค่เดินย้อนกลับไปตรงเนี้ย
ก็มีแค่เซเว่นอะ
ลูกชิ้นแชมป์ไง <laughs> ไม่เด็กก๋วยเตี๋ยว
ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่เตี๋ยวแล้วไม่เตี๋ยวแล้วไม่เอาแล้ว
หรือเดินลัดกลับไปตรงสถานีรถไฟปะล่ะกูว่าน่าจะมีอะไรนะเว้ย
แล้วเรากลับมาทันเหรอ
ฮะ
เราจะกลับมาทันปะ
โอ้ยสองตีนคู่นี้ไม่ทันหรอกจีน
แดกไหม
จีนก็ไม่แปลกนะ
ว่านี้น่าสนใจ
ในญี่ปุ่นเลยนะ
แล้วบอกนะไอ้เหี้ยมัน
ร้านเหล้า
ราบแซ่บๆเตี๋ยว
ญี่ปุ่นมันก็หาได้ทั่วไปแปลกมัน local ตรงไหนอ่ะกูกลับมาละ
กูพวกกูกลับมาละ
ปัดปาดให้รู้ว่าพวกกูยังไม่ไปไหนอยากให้รู้พวกกูยังอยู่นี่
เย็นตาโฟ
มันปิดแล้ว
ปิดแล้วซอยที่พนักงานน่ารักแต่ตอนจะกิน
ตอนตอน ไม่อยู่
ไม่อยู่
พอตอนที่เขาอยู่ร้านยังไม่เปิด
เออ
กินไม่ได้
แดกอะไรแปลกๆแดกน้ำมัน
พ่อเป็นอะไรนี่แม็คควีนเนี่ย
อืมเราไปทางไหนตรงไป
ลงไปก็ดูไม่มีอะไรอ่ะมีไฟนั่นอ่ะไฟนั้นกับลุงหรือป้าก็ไม่รู้
อืม
ไปดู
ไปดู
เดินไปอ๋อไอ้ร้านซ่อมนาฬิกาลูกกันลุงครับผมขอถ่านแบนก้อนหนึ่ง <laughs> แดกแม่ง
เอาอยู่
พาไปหาลุงกันไม่รู้ขายอะไรไม่รู้ของกินหรือเปล่าด้วยไปถึงน้ำมันเครื่อง
อันนี้เหรอ
ไม่นู่นดิอยู่นู่นลุงอยู่นู่น
โอ้ยนึกว่าร้านนี้ไอ้เหี้ยนี่มันร้านอาหารหมา
มึงจะบ้าเหรอให้กูแดกเพชรกีเหรอเฮ้ยกลิ่นหอมไหม ได้กลิ่นหอมป่ะ กลิ่นฝุ่นถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวนี่หามากเลย
ไม่เอาก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวไม่เอา
เดิน พลังธาตุของเจ้าก็คือ
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว อะไรนะก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวท่านข้าไม่เข้าใจมีไฟนาดินน้ำลมน้ำแข็งสายฟ้าแล้วก็แล้วก็มี
ตี
ก๋วยเตี๋ยว
ร้านแหละ เอากูว่าร้านนี้แหละ
โรตี
โรตีเหรอ
เออ
แดกไหมล่ะ
ไอ้เหี้ยโรตี <laughs> พลังธาตุของเจ้าก็คือโรตี เดินมาตั้งนาน
เดินมาตั้งนาน
ไอ้สัตว์โรตี
โอ้นึกว่าเป็นซุ้มมีอ่ะ
เออ ไปไปแปวจะโดยจะดองเหรอวะ
เออ
ที่แท้ก็โรตีนี่บ้านะนี่เราเดินตามโรตีเหรอเนี่ย
เมื่อกี้กูเหยียบขี้ป่ะ
ฮะ
เมื่อกี้กูเหยียบขี้ป่ะ
ไม่รู้อย่าไม่รู้อะ
ไม่มีไม่มีโอเค
แล้วกูล่ะ
ไม่รู้
บ่มีบ่มี
โอเคผลจากการเราทำบุญ
เออ อ๋อท่านช่วยเราเรื่องนี้
ก็ ก็จากขี้หมามาได้
สุดท้ายสุดท้ายท่านก็ให้เราไปน้ำตก
ตกตกขี้
สวนน้ำไงขอให้ผมได้เล่นน้ำ
เออเล่นเขาห้องเออมึงบนว่าอยากเล่นน้ำถูกไหม
แล้วก็เล่นราคาถูกก็คือแก๊ปราคาถูกไม่ถึงหนึ่งร้อยบาท
แก๊ป แก๊ปราคาถูก
เออว่ะ
เนี่ยเขาตอบสนองแล้ว
หรือกูขอไม่ละเอียดวะวันหลังต้องลง detail แล้วไปว่าพระท่านก็ไม่ได้เพราะได้ทุกอย่างที่ต้องการหมดเลย
ใช่ ถูกต้อง
ขอให้แม่คึ้มนี่เล่นเสร็จแม่คึ้มเลย
เนี่ยคือ เนี่ยคือมาคึ้มตอนเย็น
ครั้งหน้าความคิดกูต้องนำพระสินะ
ขอให้การเดินทางราบรื่นก็ราบรื่นเนี่ยไอ้เหี้ยอยู่กับพื้นเนี่ยตอนนี้
เออกระทหารราบเลย
แม่งเดิน
วันหนึ่งทหารราบเลยตอนนี้หกโมงครึ่งแล้วอย่างเร็วเลยทีอย่างเงี้ยเร็วจริง
เออ โลตัสปะ
เฮ้ย เปิดตอนนั้นก็โลตัสมึงจะปิดด้วยโลตัสเหรอ
มึงเคยเห็นหนังส่วนใหญ่เขาทำปะ
ชีคอฟกันเหรอ
เออ
โลตัสจะส่งผล
โลตัสส่งผลต่อฉากจบไงตอนนี้ฉากจบของเรามัน
ไม่ใช่หนังเรื่องนี้
เออมันอาจจะมันจบที่นี่ก็ได้จุดเริ่มต้นของเราอยู่ที่โลตัสจบก็คือโลตัส
แตกซิว
ก่อน
แตกเหล็กมันกระจังเอากุ๊กปิ๊กกุ๊กปิ๊ก
ร้านจีนลองไหม
ไม่เอา
มันก็ไม่ได้ร้านนี้ก็ไม่ได้ตีน้อยตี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 น้อยไอ้เหี้ย
ฮะฮะ
แต่ตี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 น้อยไอ้เหี้ยมึงเห็นมันอะ
ตีน้อย
แต่แต่ตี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 น้อยแต่เป็นข้าวต้มนะ
แม่งอาจจะเป็น อาจจะเป็นอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ตีน้อย
เออ
เริ่มจากแฟรนไชส์ข้าวต้มก่อน
เออ
พอต้มไปนานๆอย่างเงี้ยเริ่มเอาของให้ตัวด้วยเขาก็เลยแบบเชี่ย
เออ
แม่งได้วะ
เออ
เขาก็เลยเปิดเป็นสุกี้ตีน้อยอาจจะเป็นแบบเรื่องจริงที่แบบไม่มีใครรู้อะไรทำเป็นเล่นไป ไอสัตว์สถานีรถไฟ
ที่เดิมอีกแล้ว
<laughs> หรือไปดูตลาดนี้กูว่าความ local ของตลาดเนี้ยจะมีอะไรแบบให้กินเชื่อป่ะ
เนื่องจากว่าฟุตที่ถ่ายตอนกินมันหายกูก็เลยจะพากแทน คือตลาดที่กูไปอ่ะมันอยู่ข้างๆสถานีรถไฟอีกแล้ว ก็ลงมติเป็นเอกฉันท์กับไอ้เฟรมว่าอาหารที่แปลกที่สุดในลำปางที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือพริกหยวกทอดใช่ครับมึงพริกหยวกทอดนั่นแหละกับไก่ทอดลำปางที่ซื้อมาแล้วก็กินไม่หมดก็เลยจะเอาไปฝากเพื่อนที่รังสิตแทนไอสัตว์มาตั้งไกลแถมโอริโอไปห่อหนึ่งที่ซื้อมาจากเซเว่นลำปางด้วยนะโดยบทสรุปในการเที่ยวทริปครั้งนี้ไม่เกิน สองพันห้าร้อย ส่วนใหญ่ค่าใช้จ่ายมันจะหมดไปกับการกินจุ๊บกินจิ๊บแนะนำว่าใครที่จะไปควรเตรียมหมวกกระเป๋าและศึกษาเส้นทางดีๆ เพราะนี่เป็นทริปไร้แผนของพวกกูที่มากัน สองวัน สองคืน เพราะว่าอีกคืนนอนบนรถไฟ แต่มันก็เป็นประสบการณ์ดีๆที่ได้เที่ยวกับเพื่อน แล้วถ้าใครที่ติดตามกูมาถึงตอนนี้กูอยากจะบอกว่าเดี๋ยวไปเจอกันทริปหน้า ในเวอร์ชั่นปรับปรุงตัวดีกว่านี้ เพราะว่านี่เป็นทริปแรก หากมีตรงไหนพลาดผิดพลาดกูขอโทษด้วย
ลาก่อนลำปางลาก่อน
แล้วก่อนลำปางไปกับนี่เลยซุปมังกรและชามตากไก่
ก่อน บาย
บ๊ายบาย
บทสรุปก็คือกูลืมเหนียวไก่สถานีกลางไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่ดูจนจบนะ